พี่ทำหนังแบบเนี้ยมันมีแบบอาถรรพ์ในกองไหม
คือต้องบอกก่อนนะว่าพอผมเป็นคนกลัวผีมาก
อืม
ตั้งแต่แต่แต่ไรฮะก็จะบอกทีมงานว่าถ้าใครเจออะไรเนี่ยขออย่างเดียวเลยคือขออย่ามาบอก
เอาห้ามบอกพี่
อ
เอาให้ปิดกล้องก่อนืค่อยบอกอะไรเงี้ย
ม
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งทุกครั้งที่ผมขอหา location นะก็ชอบบอกว่าเอาบ้านที่มันแบบโอเคปลอดภัย clean clean สวยๆอะไรเงี้ยแล้วผมมาสร้างบรรยากาศเอง
เออเออ ค่ะ
ปรากฏว่าทุกหลังที่ผมไปทุกที่ที่ผมไปถ่ายแต่ละเรื่องเนี่ยชอบมักจะมีอะไรที่แบบมาเล่าหลังปิดกล้องเสมออะไรเงี้ยอย่าง
อืม
อืม
อย่างเรื่องเนี้ยคิดว่ามันก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะแต่ว่าก็อาจจะจนได้นิดนึงฮะ
หลังปิดกล้องมีใครมาเล่าอะไรให้ฟังครับ
ใช่ คือจริงมันเริ่มตั้งแต่แรกๆเลยที่พี่ตั้ม line producer เนี่ย
อืม
เขาไปเจอบ้านหลังนี้แล้วแบบว่าขอเข้าไปดูคือบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านเก่ามากนะฮะคือ detail ในบ้านได้ดีมากเขาแบบปล่อยให้เช่ามานานมากแต่ไม่มีใครเคยเช่าเลย
อืม
อืม
ถึงจริงถึงขั้นที่เจ้าของบ้านเขาเพิ่งมาเล่าให้ผมฟังว่าเขาถึงขั้นบ่นกับว่าเหมือนกับเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าทำให้คนเช่าไม่มา
อืม
ถึงขั้นบ่นว่าเนี่ยอยากให้ปล่อยเช่าแล้วนะแบบไม่มีคนเช่าสักทีนานมากอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีพี่ตั้มก็เข้ามาในจังหวะที่แบบถูกต้องแล้วก็เป็นคนแรกที่มาเช่าเลยฮะ
เหมือนเขาเรียกมาเหมือนบ้านหลังนี้เรียกพี่ตั้มมา
ใช่ ใช่ซึ่งวันแรกที่พี่ตั้มบอกผมมาว่าเนี่ยไปตอนเกือบมืดก็จะมีคนเหมือนคนแม่บ้านมาเปิดประตูให้ไปดู
อืม
แม่บ้านดูรีบกลับบ้าน
ทำไมอ่ะ
คือเขาเขาก็คือพี่ตั้มบอกผมว่าเขาไม่ได้บอกมีอะไรนะแต่ท่าทางเขาพยายามเร่งๆแบบสัญญาณคะสัญญาณคะแบบว่า
ดูมีความกังวล
รีบรีบออกนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
เออซึ่งผมก็พยายามคิดว่าโอเคก็อาจจะมีธุระหรือเปล่า
อ่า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 
ปรากฏว่าระหว่างที่ผมถ่ายฮะคือชั้นสองเนี่ยมันจะมีห้องเบนห้องหนึ่งที่ใหญ่สุดที่ผมจะถ่ายเป็นเป็นซีนพิธีกรรมนู่นนี่
อืม อืมอืมอืม
แล้วผมต้องมาแอบอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเล็กๆเหมือนเป็นห้องมอนิเตอร์อ่ะซึ่งเป็นห้องเนี้ยเขาไม่ได้ถ่ายเลยก็ทุกคนก็จะกองรวมกันในห้องนี้อะไรเงี้ยมันมีวันหนึ่งที่พี่โปรดิวเซอร์ชื่อพี่นุชเขาเหมือนกับเขามาเยี่ยมที่กอง
ครับ
พอเขาจะเดินเข้ามาในห้องปุ๊บเหมือนกับเขาชะงักแล้วแบบไม่เข้า
เพราะ
แต่เขาไม่บอกผมนะคือผมไม่เคยรู้มาก่อนแต่เขาเล่าให้ฟังทีหลังว่าเขาไม่เข้าเพราะว่าเขารู้สึกว่าเหมือนมีเหมือนเจ้าที่ผู้ชายอยู่ในห้องนี้เขาระบุเลยนะว่าเป็นห้องนี้เท่านั้นซึ่งทุกคนก็จริงเหรอไม่จริงหรอกมั้งอะไรเงี้ยก็ก็ผ่านๆไปในเบื้องหลัง
อ่ะ อืม
ปรากฏว่าวันที่เราไปถ่ายสัมภาษณ์ อี พี เค เราก็กลับไปใช้บ้านอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยผมกลับบ้านไปครั้งแรกทีมงานบอกว่าพี่จิมอย่าเข้าห้องนี้นะผมก็งงว่าทำไมเพราะผมนั่งตลอดเวลาในห้องนี้ห้องมอนิเตอร์ผมอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ก็มีอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย
อืม
ก็คิดมากนะปรากฏว่าป้ากบป้ากบ
อืม
ประกบอ่ะ
เขาเป็นคนที่มี sense
อืม
เขาบอกว่าเขาโทรศัพท์อยู่ที่ร้านกาแฟฝั่งตรงข้ามบ้านแล้วมองขึ้นไปเห็นแบบเป็นเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในห้องอะเหมือนป้าบอกว่าระบุไม่ได้นะว่ามันเป็นรูปลักษณ์เป็นยังไงกันแน่แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นเหมือนผู้ชายคนหนึ่งเดินไปเดินมาในห้องนั้นที่
ห้องที่เขาไม่ให้เราเข้าอ่ะเออ
ที่เขาไม่ให้เข้า แล้วก็เลยโทรไปถามพี่นุชใช่ไหม ปรากฏพอคุยกันว่าอ้าวเป็นคนคนเดียวกันอะไรเงี้ย
confirm
confirm ฮะ
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X